วันที่ 23 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชัยภูมิ โดยศูนย์บริการคนพิการจังหวัดชัยภูมิ นำเสนอ โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางรายครัวเรือน จังหวัดชัยภูมิ พื้นที่อำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิ โดยครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมด 5 ตำบล ได้แก่ ตำบลสามสวน ตำบลบ้านแท่น ตำบลสระพัง ตำบลบ้านเต่า และตำบลหนองคู เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบพื้นที่อำเภอบ้านแท่น ได้ดำเนินการลงพื้นที่ชี้แจงแนวทางการดำเนินงาน เพื่อคัดกรองครัวเรือนเปราะบางอำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิ โดยมีอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือ อพม และภาคีเครือข่ายในพื้นที่ร่วมดำเนินการ เพื่อนำข้อมูลที่ได้ไปดำเนินการให้ความช่วยเหลือต่อไป สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชัยภูมิ ติดต่อสอบถามได้ที่ 044 056 550 หรือสายด่วน พม. 1300